ครับ สวัสดีครับ ผมมันพินครับ กับ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ เมื่อกี้รถที่เพิ่งลงมานะครับ ผมนั่งพัดลม รถพัดลมมาจาก สุโขทัยนะครับ มาขนส่งตาก ภาพตรงนี้จะเบลอนิดนึงพอดีกล้องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วมัน เจอแสงมืดแสงสว่างแล้วมันก็ปรับนิดหน่อย นี่คือสถานีขนส่งตากครับ อันนี้เป็นรถตู้ตากแม่สอดนะครับ ถ้าใครจะขึ้นรถตู้ไปแม่สอดนะครับ ก็มีรถออกประจำตั้งแต่เช้าจนจดเย็นจนถึงค่ำนะครับ ที่สถานีขนส่งตากนะครับ นี่คือบริเวณอาคารสถานีขนส่งตากนะครับ ช่วงไปถึงนี้ค่ำแล้วใกล้ค่ำแล้ว มีรถหลายสายนะครับ นี่เป็นรถ รถกรีนบัสจากเชียงใหม่ไปภูเก็ตก็จะผ่านที่นี่ด้วยนะครับ เพราะว่าตากเนี่ยจะเป็นเส้นใหญ่ของรถที่ ขึ้นลงระหว่างกรุงเทพเชียงใหม่นะครับ เป็นเส้นหลักแล้วก็เป็นเส้นที่ ไม่ชัน เส้นทางไม่ชันนะครับ ก็คนนิยมใช้นะครับ โดยเฉพาะพวกรถทัวร์สายเส้นหลักนะครับ แต่ถ้าพวกรถไปเชียงรายเนี่ยก็จะขึ้นอีกที่หนึ่ง อันนี้เดินเข้ามาจากทางด้านหน้าสถานีขนส่งตากไทยเห็นบรรยากาศมีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วก็ที่นี่มีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือมีป้ายบอกเวลารถนะครับ เป็นป้ายอย่างเงี้ยเหมือนกับสนามบินเลยนะครับ